เมนูเนื้อวากิว A4 ที่ขายดีมาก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 ผมย้ำมากๆในบุฟเฟ่ต์นะครับ เราก็จะ burn อย่างเงี้ยดูเรียงไว้อย่างเงี้ยทำไว้ก็ต้องเตรียม อ่ะโซโซ่ดึงก่อนนะดูครับดู เยอะอย่างเงี้ยนะฮะดูเยอะมากๆเนี่ยขายดีวันหนึ่งอย่าว่าเป็นร้อยๆนะครับเป็นพันๆนะนี่ดูขายดีมากๆวากิว A4 ออสเตรเลียเนี่ยครับเวลาอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้อย่างเงี้ยเวลาลูกค้ามาเราก็จะ burn เลยอ่ะดูนะครับว่ามันน่าทานขนาดไหน เลยครับท่านผู้ชมครับดูเลย นี่ครับดู มันนี่แตกป้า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 ออกนี่เลยดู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  มันความอร่อยความอะไรมันอยู่ดูเนี่ยครับดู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 โอ้โหประเทศไทยจริง ๆ เลยนะดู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  ดูดูดู สุกมากสุกน้อยบอกนะครับ burn เสร็จอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะใส่ซอสเข้าดูครับว่าน่าทานขนาดไหนอ่ะน้องเขาก็จะใส่ซอสเข้าไปอย่างเงี้ยนี่แหละครับ ความอร่อย อ่ะซอสแล้วก็ไข่ปูไข่กุ้งอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยดู เนี่ยก็ใส่หอมเข้าไป นี่แหละครับ เด็ดขาดอยู่ตรงนี้แหละครับ ดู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 ใครมาไม่ควรพลาดนะครับ มันอร่อยเกินร้อย คนหนึ่งต้องมี3-4จาน วากิวเอ